จ่ายเรามาอีกสามพัน
อืม
โอ้ยเราไม่มีจะจ่ายแล้วตะวัน
งั้นเมฆก็ล้มละลายแล้ว
อืม
ไม่เห็นชอบเล่นเลยเกมเศรษฐีเล่นยังไงก็ล้มละลายตะวันกับปู่สอนต้องโกงแน่ๆ
อืม
สงสัยแม่คงจะไม่มีหัวการค้ามากกว่ามั้ง
ถ้าเมฆได้อยู่ในยุคสุโขทัยเมฆอาจจะกลายเป็นเศรษฐีก็ได้นะ
จริงเหรอครับปู่
จริงสิจำได้ไหมที่ปู่เล่าให้ฟังว่าในสมัยสุโขทัยนั้นรุ่งเรืองเรื่องการค้ามากก็เพราะพ่อขุนรามคำแหงท่านได้ใช้ระบบการค้าที่ถือว่าทันสมัยมากเรียกว่าระบบการค้าเสรี
ระบบการค้าเสรีคืออะไรคะคุณปู่
อืม อย่างในสมัยสุโขทัยพ่อขุนรามคำแหงท่านส่งเสริมการค้าและการลงทุนหากใครอยากค้าขายสินค้าก็สามารถทำได้อย่างเต็มที่ท่านได้ให้อิสระในการทำมาค้าขายอย่างในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่งบอกไว้ว่าเจ้าเมืองบอกเอาจากกอบในไพร่ลู่ทางใครจากใครค้าช้างค้าใครจากใครค้าม้าค้าใครจากใครค้าเงินค้าทองค้า
เฮ้ย
นี่นี่นี่ตะวันเราเอาอะไรไปขายในสมัยสุโขทัยกันดีกว่า
จะขายอะไรล่ะเมฆของในยุคปัจจุบันเขาก็ไม่ใช้กันในยุคสุโขทัย
เรามีแผนแล้ว
เอาอีกแล้วนะนายเมฆบอกแล้วไงว่าคราวหลังให้ลองกับตัวเองหรือให้แก่นแก้วจามบ้างสิ
นี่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  เออไอ
เฮ้ ย
เออเออ ฮะ
เห็นไหมไม่ต้องให้ฉันจามก็ได้ใช้วิธีอื่นก็ได้เหมือนกัน
วิธีอะไรล่ะ นี่มันฟลุกเดี๋ยวค่อยกลับมาคิดทีหลังว่าต้องทำยังไงประตูเปิดแล้วเรารีบไปขายของกันเถอะตะวันตามมาเร็ว
เมืองสุโขทัย พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ รัชกาลพ่อขุนรามคำแหง
เมฆดูสิเขากำลังทำถ้วยชามอยู่สวยจังเลย
อ่า
พวกเองคือลูกมือที่มาใหม่ใช่หรือไม่ เอ้า
เออเอ้ย
รีบไปกวาดเศษดินเสีย
ฮะ จานชามพวกเนี้ยทำไปขายเหรอคะ
ใช่แล้ว ตั้งแต่ที่พ่อขุนรามคำแหงทรงสนับสนุนการค้า ก็ขายดีไปทั่วสุโขทัย ขายได้ไปยังต่างแดนทำให้ข้ามีกินจนทุกวันนี้ พวกเองก็เร่งมือเข้าจะได้ช่วยข้าขนของไปขายที่ตลาด
อย่างนี้ถ้าได้ไปตลาดช็อกโกแลตที่เตรียมมาต้องขายดีแน่นอน
ฮะ ฮะเอ้ย
เออไม่นะช็อกโกแลตของเมฆละลายหมดแล้ว
นี่น่ะเหรอแผนที่ว่าเหลวเปลวไม่เป็นท่า เฮ้ย
ขอบใจผู้เจ้ามาก อ้าวนี่ค่าแรง
ฮะ อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปละ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เราทำงานหาเงินได้เอง เอ๊ะ ได้เวลากลับแล้วสินะ ดีเลยเราเหนื่อยจะแย่
ฉันก็เหมือนกัน
เออเออ
ปู่ครับปู่ครับดูนี่สิครับว่าผมกับตะวันเจออะไร
อืม โอ้ หอยเบี้ยเนี่ยใช้แทนเงินในสมัยสุโขทัยเมฆไปเจอมาจากไหนลูก
ก็แถวแถวตู้เก็บของเก่าของปู่นั่นแหละครับ
อืมเมฆกับตะวันเก็บรักษาไว้ดีๆนะลูกนะปู่ให้เป็นเครื่องเตือนใจให้เราขยันทำมาหากินพระมหากษัตริย์ไทยเราท่านทรงสนับสนุนคนไทยให้มีงานทำมีอาชีพเราก็ต้องตั้งใจทำงานซื่อสัตย์สุจริตให้สมกับที่พระองค์ทรงห่วงใยเรานะลูกนะ
ครับ
ค่ะ
เออ
วันนี้ย้อนไปสมัยสุโขทัยอีกครั้งเลยได้รู้ว่าการค้าของสุโขทัยรุ่งเรืองมากเพราะพ่อขุนรามคำแหงทรงสนับสนุนให้ประชาชนค้าขายได้อย่างเสรีเครื่องสังคโลกของเราได้ส่งออกไปขายต่างประเทศตั้งแต่สมัยนั้น
อืม
นรกเหรอ
เหมือนอย่างในหนังสือไตรภูมิพระร่วงนี้หากใครทำดีก็จะได้ไปสวรรค์ใครทำชั่วก็ต้องตกนรก
ไปกันเยอะขนาดนี้ที่วัดสนุกหรือครับพี่สาว
บ้านเมืองเราอยู่กันอย่างสงบสุข เพราะพระยาลิไทยท่านสอนให้เรามีธรรมะเป็นเครื่องเตือนใจ ไม่ให้ทำชั่วและกลัวบาป ตายไปจะได้ขึ้นสวรรค์ยังไงล่ะ